สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านวันนี้ก็พบกันเป็นคลิปที่2ของวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมายกคลิปนี้คือเป็นกางเกงนะคะ กางเกงอัดกาวอย่างดีนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่งตัดมานะคะ หากพ่อแม่อยากได้สินค้าอะไรทักทายกันเข้ามาหรือพูดคุยกับวรดา หลังไมค์ก็ได้นะคะ add ไลน์มาจากเบอร์โทร 0985142596 นะคะ add ไลน์ที่วรดาขึ้นไว้หน้าจอนะคะ หรือท่านอยากได้ผ้าพันคอเล็กตัวนี้นะคะ ผ้านุ่มๆนะคะ ราคาเต็ม 350 หรือ 290 เราจัดโปรให้ท่านช่วงนี้เพียง 220 บาทนะคะ เอาไว้ไปฝากไปต้อนใกล้เข้าพรรษา ใกล้เป็นงานบุญปีใหม่แล้วไปฝากลูกฝากหลานหรือฝากญาติมาจากต่างประเทศต่างจังหวัดได้หมดนะคะ สินค้าของเราเป็น ทอมือโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วข้อสำคัญวรดาเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคลิปเลยนะคะวรดาไม่มีเก็บปลายทาง ไม่เก็บปลายทางโอนก่อนเท่านั้น โอนก่อนเท่านั้นท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าท่านจะไม่ได้สินค้าวรดาขายของด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจนะคะ ได้แน่นอนโอนก่อนเท่านั้น หรือถ้าท่านไม่มีแอปโอนให้ท่านไปเซเว่นนะคะ ทางเซเว่นจะเอาค่าโอนไม่เยอะค่ะ เอาบัญชีวรดานะคะ แต่เราต้องพูดคุยกันก่อนนะคะ ว่าท่านจะเอาวันไหน ท่านจะเอาที่อยู่แบบไหนให้ชัดเจนก่อนนะคะ วันนี้เราก็มายกนะคะ ยกกางเกงให้ท่านเลยนะคะ ยกงามๆให้ก่อนนะคะ กางเกงตัวนี้นะคะ กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงอัดกาวอย่างดีเลยนะคะเพิ่งตัดมานะคะ กางเกงวรดาจะตัดมาเรื่อยๆค่ะ ตัดมาเรื่อยๆ อันนี้ราคาเต็ม 1,600 นะคะ ช่วงนี้วรดาก็อยากขายอยากหมุนเงินให้แม่กี่ทอและร้านค้าของเราเนาะ 1,100 บาทนะคะ ท่านใดสนใจ รับไปเลยนะคะ สวยค่ะ มีกระเป๋าด้วยนะคะ มีกระเป๋าข้างด้วยนะคะ ทางนี้มีกระเป๋าด้วยนะคะ กระเป๋าใหญ่นะคะล้วงลงไปได้ลึกมากเลยนะคะนี่ค่ะ เราก็จัดโปรให้ท่านเพียง 1,100 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 1นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอวใส่ได้แต่ 25 ถึง 40 นะคะ 25 ถึง 40 นะคะ ใส่เอวใหญ่นะคะ เอวใหญ่ หรือท่านไม่เข้าใจให้โทรถามก่อนนะคะ คุยกันได้นะคะ number 1นะคะ ต่อมาเป็น number 2นะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้เป็นลายก๊อตนะคะ ลายก๊อตนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ ในราคา 1,100 บาทลายก๊อตนะคะ สวยลายนี้เหลือตัวเดียวนะคะ เพราะวรดาตัดมา2ตัวเหลือตัวเดียวนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ 1,100 บาทนะคะ number 2ผ่านไปเนาะ นี่นะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้เป็นลายเอสนะคะ ลายเอสลายสวยลายงามลายพระราชทานลายเราก็มาให้ท่านสวยๆงามๆผ้าหนาๆนุ่มๆนะคะ 1,100 บาทเช่นกันนะคะ ถ้าวรดาไปซื้อต่อไม่ได้นะคะ แต่วรดาคือว่าวรดาให้ช่างตัดเอานะคะ ตัดเอาก็เลยได้ พอได้ค่าช่างพอได้ค่าผ้านะคะ มารวมกัน 1,100 บาทนะคะ 1,100 บาท เราขายสุดๆให้ท่านเลยนะคะ แต่ละลายไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ วันนี้ท่านต้องการอะไรแบบไหนทักทายกันเข้ามานะคะ number 4นะคะ 1,100 บาทนะคะ พิเศษให้เลย 1,100 บาทนะคะ ท่านต้องการอันไหนทักทายกันเข้ามาได้นะคะ พิเศษเลยนะคะ number 4ผ่านไปแล้วนะคะ 1 2 3 4 และเรามีตัวนี้นะคะ ตัวนี้เอวจะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ตัวนี้จะเริ่มจะ 28 นะคะ เอวใส่ 28 ถึง 42 หรือ 43 นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เป็นเอวใหญ่เพราะถ้าผ้าผืนใหญ่กว้างเราก็จะยืดยาวเราจะยืดได้เยอะนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้มีตัวนี้ใส่ได้ฮอต 42 หรือ 44 นะคะ ตัวนี้นะคะ number 5 เราก็ให้พิเศษท่าน 1,100 บาทเช่นกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะ ทักมาเลย สวยๆ สุดๆ สุดๆ งามๆ ราคาพิเศษนะคะ 1,100 จ้า เรามาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เหลือตัวเดียวนะคะ ไม่อัดกาวนะคะ ไม่อัดกาวเพราะผ้ายังไม่มานะคะ ปกติแล้วผ้ามาวรดาจะตัดเลยนะคะ แต่ผ้ายังไม่มาก็เหลือตัวเดียวนะคะ จากตัวละ700เราขาย500 บาทนะคะ มีตัวเดียวนะคะ เอวใส่ได้เท่าไหร่หรือ25 ถึง 46 นะคะ อันนี้วรดาวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอวใส่ได้ 25 ถึง 46 นะคะ 500 บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ตัวนี้วรดาก็ยกให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษตัวละ 500 บาท แต่ตัวนี้ไม่อัดกาวนะคะวรดายืนยันให้ท่านเลยไม่อัดกาวนะคะ เดี๋ยววรดาจะมารีวิวกระโปรงด้านหลังให้ท่านก่อนนะคะ มาตอนนี้นะคะวรดาจะมารีวิวให้ท่านนะคะ เป็นรีวิวแบบนี้นะคะ รีวิวเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อจิตรลดานะคะ เสื้อจิตรลดานะคะ ตัวนี้ราคาเต็ม 1,500 บาทวรดาให้เลยนะคะ 1,200 บาท เป็นเสื้อจิตรลดาตัดด้วยผ้าดักแด้อย่างดีนะคะ 1,200 บาท กระโปรงตัวนี้นะคะ กระโปรงกีบสวยงามนะคะ ตัวนี้ราคาเต็ม 1,600 วรดาจัดโปรให้ท่านนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ 1,000 บาทรวมชุดนี้นะคะ เป็น 2,200 บาทนะคะ พิเศษให้เลยท่านจะเอารวมชุดก็ได้นะคะ 2,200 บาทรวมชุดตัวนี้นะคะวรดาจัดโปรให้ท่านนะคะ แล้วมาชุดในหุ่นนี้นะคะ ชุดในหุ่นนี้เป็นเสื้อดำนะคะ เสื้อดำแต่ตัวนี้ไม่ใช่เสื้อคามนะคะ เป็นเสื้อไหมประดิษฐ์วรดาจัดโปรให้ตัวละ400 บาทนะคะ เสื้อดำตัวนี้นะคะ แต่อก 46 เท่านั้น แล้วก็กระโปรงตัวนี้นะคะ กระโปรงตัวนี้จริงๆกระโปรงตัวนี้ขาย 1,600 1,500 แต่วรดาอยากขายพิเศษให้ท่านเป็นกระโปรงตัดเอเฉลียงเอว30 สวยงามมาก 1,000 บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ แล้วก็กระโปรงเหลืองเห็นไหมคะ กระโปรงเหลืองนี่เอว28 นะคะรูดหัวอย่างดีอัดกาวเรียบร้อย ราคาเต็ม 1,600 เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามวรดาให้ 1,000 บาทนะคะ พิเศษให้ท่านเลยนะคะ 1,000 บาทขายได้แต่ค่าผ้าค่าช่าง แล้วก็ตัวนั้นนะคะ ตัวนั้นเอว30นะคะ เหมือนกันกระโปรงรูดหัว วรดาก็จัดโปรให้ท่าน 1,000 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักเลยเนาะสินค้าของเราโอเคนะคะ ขายจริงๆ ไม่ได้ขายเล่นๆนะคะ 1,000 บาทนะคะ หากท่านใดต้องการหรือจริงใจที่จะซื้อตั้งใจที่จะซื้อก็ทักทายพูดคุยนะคะ ถ้าท่านใดที่ยังไม่พร้อมซื้อท่านก็ถามดูได้นะคะ แต่ให้ถามดูพอด้ามพอดีนะคะ โอเค มาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าดักแด้นะคะ อก 40 นะคะวรดาก็จัดโปรให้1,200นะคะ จริงๆแล้วต้อง1,800นะคะ ต้อง1,800นะคะตัวนี้นะคะ แต่เราก็ให้ท่านนะคะ จิตรดาสวยงามมากนะคะ พิเศษให้เลยนะคะ พี่น้องค่ะทุกอย่างวรดาก็ยกรีวิวให้ท่านในราคามิตรภาพทุกอันทุกอย่างนะคะ หากท่านใดสนใจอะไรหากท่านต้องการผืนไหนทักทายหรือไม่เข้าใจก็ add ไลน์จากเบอร์โทร 0985142596 เข้ามาหาวรดาผ้าครามนะคะ ถ้าท่านยังไม่มีไลน์ก็ add ไลน์ถ้าท่านไม่มีเลยก็โทรเข้ามานะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ อย่าลืมดูอย่าลืมชม อย่าลืมกดให้กำลังใจวรดาผ้าครามและดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ